ต่อไปจะเป็นฟีเจอร์ตรวจสอบสลิปโอนเงินนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะตรวจสอบไปด้วยเลยเนี่ย เราก็บอกไปว่าโอนเงินผ่านธนาคารอะไร เลขบัญชีอะไรประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าต้องโอนเงินผ่านแค่ KBank อย่างเดียว ให้เลขบัญชีไป โอเค แล้วเราก็มาใส่ในตัวฟีเจอร์ตรวจสอบสลิปโอนเงินนะครับ เปิดใช้งาน แล้วก็เพิ่มบัญชี เลือกธนาคาร แล้วก็ใส่ข้อมูลเดียวกันนะครับ โอเค แล้วก็แจ้งให้แจ้งเตือนผ่านไลน์ด้วย แล้วก็ปิดแชทบอทเมื่อตรวจสอบไม่สำเร็จด้วย ลองบันทึกดู ทีนี้เวลาเราส่งสลิปเข้าไปนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบสลิปให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเพิ่มสินค้าอันนึงก่อน เอาเป็นถุงพลาสติกแล้วกัน อันนี้จะทดสอบการโอนเฉยๆนะครับ ก็ถุงพลาสติกหนึ่งบาทไป เอาถุงพลาสติกอันนึงครับ แล้วเราจะโอนเงินหนึ่งบาทนะครับ ไปให้บัญชีตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการโอนเงินเลยนะครับ สมมุติว่าผมโอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเราเลือกรูปภาพการโอนเงินตรงนี้ เป็นสลิปหนึ่งบาทนะครับ ทางระบบเขาก็จะตรวจสอบนะครับว่าเป็นสลิปโอนเงินก็จะส่งไป ตรวจสอบกับทาง เอ พี ไอ ข้างนอก ก็จะมีข้อความบอกมาว่าแบบโอเคได้รับโอนเงินแล้วอะไรประมาณนี้ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการ ตรวจสอบสลิป มันจะต้องขึ้นว่าสลิปซ้ำนะครับ โอเคครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็น สลิปผลการตรวจสอบไม่สำเร็จ เพราะว่าสลิปถูกใช้งานแล้วนะ แล้วก็จะบอกแจ้งสลิปมาให้ ประมาณนี้ครับ ข้ออข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแชทบอทเองเนี่ยเขาไม่รู้นะว่า สลิปเป็นยังไง แต่ว่าตัวการตรวจสอบสลิปของฟีเจอร์ตรงนี้เขาก็จะมี เขาก็จะมีข้อความตอบกลับของเขาเอง ก็ให้มาเช็คให้ดีๆนะครับว่ามันตรวจสอบสำเร็จจริงหรือเปล่า หรือว่าถ้าเอาง่ายๆก็คือให้แจ้งเตือนผ่านไลน์ไปเลยนะครับผม บัญชีตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่ม ได้สูงสุด สิบ บัญชีนะครับ ซึ่งเวลาลูกค้าเขาให้สลิปมาเขาก็จะเอาไปตรวจสอบว่ามันตรงกับธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่เราให้ไว้หรือเปล่า ว่าตัวผู้รับถูกต้องไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะถ้าผ่านสักตัวหนึ่งเขาก็จะให้ผ่านเลยนะครับผม